มาแล้วครับกับต้นน้ำครับในรุ่นของออโต้ครับ น้องต้นน้ำครับ10 ขวบ
เจ้าหน้าที่สนามครับขอถ่านไปสี่ก้อนครับ เอามาครับน้องต้นน้ำครับมา qualify รุ่นออโต้ครับ
มาแล้วเว้ยน้องต้นน้ำเนี่ยเว้ยขวัญใจมหาชนครับคนนี้ น้องต้นน้ำพบรถบ้าน ซิกเอ็นจิ้นออยครับ เด็ก10 ขวบในรุ่นของออโต้เอ็นเอ กับสปอนเซอร์รายใหม่สวยๆครับ ซิกไทยแลนด์ซิกเอ็นจิ้น
14,718 14,718 2199ครับ 147
เด็ก10 ขวบ สมัยดู ไอ้รถเด็ก10 ขวบ 10 ขวบเล่นลูกแก้วใช่ไหม จากเจ้าว่าวโอ้เจ้าว่าวครับเรื่องขี่ขวา โอ้โห